ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศการเตรียมความพร้อมการจัดการศึกษา ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านบึงกระโดนสิริสิงห์อุปถัมภ์ นำโดยนายตะวันตะวง ผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมด้วยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมการจัดการศึกษาภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ โรงเรียนบ้านบึงกระโดนสิริสิงห์อุปถัมภ์ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น ห้าสิบห้า คน ครูผู้สอนระดับชั้นประถมวัยจำนวนหนึ่งคน ครูผู้สอนระดับชั้นประถมศึกษาจำนวนหกคน ธุรการโรงเรียนจำนวนหนึ่งคน นักการภารโรงหนึ่งคน จำนวนห้องเรียนระดับชั้นประถมวัยสามห้อง ระดับชั้นประถมศึกษาหกห้อง รวมทั้งสิ้นจำนวนเก้าห้อง การบริหารงานวิชาการ มีการประชุมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อชี้แจงแนวทางการศึกษา หลักสูตร การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ การวัดผลประเมินผลในรายวิชาที่รับผิดชอบก่อนเปิดภาคเรียน มีหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ และเอกสารชั้นเรียนที่เป็นปัจจุบัน จัดกิจกรรมการเรียนการสอนด้วยรูปแบบ Active Learning ครูมีการจัดทำสื่อการเรียนการสอนและนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการคัดกรองในด้านการอ่านและการเขียนเพื่อวิเคราะห์กลุ่มนักเรียนเก่งปานกลางอ่อน เพื่อนำข้อมูลมาใช้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนต่อไป การบริหารงบประมาณ โรงเรียนมีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีทะเบียนคุมเงินประเภทต่างๆ ครบถ้วน มีการดำเนินการจ่ายค่าอุปกรณ์การเรียนให้กับนักเรียนตามโครงการเรียนฟรี สิบห้า ปี โดยนักเรียนได้รับครบทุกคน การดำเนินงานตามโครงการอาหารกลางวันของสถานศึกษา โดยได้รับงบประมาณอาหารกลางวันจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองอีรุนจำนวน หนึ่งร้อย วัน ได้รับจัดสรรรายหัวคนละ ยี่สิบเจ็ด บาท โรงเรียนมีการดำเนินการจ้างเหมาประกอบอาหารเป็นรายเดือน การบริหารงานบุคคล สถานศึกษามีการใช้ระบบเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารงานบุคคล ได้แก่ การนำ Google Drive มาใช้จัดเก็บข้อมูลของสถานศึกษา ส่งเสริมให้ครูเข้ารับการอบรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำความรู้มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ครูมีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน มีการบริหารจัดการชั้นเรียนที่เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา การบริหารงานทั่วไป โรงเรียนดำเนินการจัดสภาพแวดล้อมให้น่าเรียน น่าอยู่ ทำความสะอาดห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ ห้องน้ำ โรงอาหารให้ถูกสุขลักษณะ ตรวจสอบสภาพการใช้งานของอาคารเรียน เพื่อความปลอดภัยของผู้เรียน และให้พร้อมใช้งาน ปรับปรุงห้องน้ำตามเกณฑ์มาตรฐานโครงการสุขาดีมีความสุข สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ และสวยงาม ห้องน้ำสะอาดถูกสุขลักษณะ มีสัญลักษณ์บอกห้องน้ำชาย และหญิงที่ชัดเจน จัดบรรยากาศโดยรอบโรงเรียนให้สะอาดปลอดภัย ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน มีป้ายนิเทศที่เป็นปัจจุบัน ขจัดมุมอับและจุดเสี่ยงที่เป็นอันตรายต่อนักเรียน เช่น อุปกรณ์ไฟฟ้าภายในอาคารเรียน บริเวณรกร้าง ตรวจสนามเด็กเล่นเครื่องเล่นให้ปลอดภัยอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน มีมาตรการรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา มีกล้องวงจรปิด และป้ายเข้าออกโรงเรียนเป็นเวลา ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง ข้อเสนอแนะในการนิเทศการเตรียมความพร้อมการจัดการศึกษา ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งนี้ โรงเรียนจะนำไปปรับปรุงพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ขอขอบคุณค่ะ